อ่าสวัสดีทุกคนนะคะ ตอนนี้คุณสิตากำลังเดินทางไปที่สิงห์บุรีนะคะ กับนะลูกๆที่น่ารักนะคะอู้ดู นี่อ่ะทุกคนเซฮายหน่อยนะฮะ เย่ นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมานั่งสมาธิร่วมกันนะฮะ รวมถึงคนที่อยู่ทางบ้านด้วยนะคะ อ่า เดี๋ยวคุณสิตาขออนุญาตแชร์นิดนึง ก็ตั้งโปรแกรมด้านดีนะคะ ไปด้วยกันอ่าใครที่นะคะ ใครที่นะคะ พร้อมเปลี่ยนแปลงชีวิตนะคะ วันนี้นะคะ ตัวตายแต่ความดียังอยู่นะคะ อนุโมทนาบุญไปด้วยกัน ใครมีขาตั้งกล้องไหมลูก
มีแม่แม่มีเอา
สวัสดีทุกคนนะคะ เห็นไหมเดินทางไปก็รับบุญได้ บางคนบอกว่าไม่มีเวลานั่งสมาธิเลยค่ะครู นั่งได้นะคะ ตั้งไว้หน้ารถได้ไหมลูกกัน
อ๋อ ก็เรามือบังบัง ส่งไปทางไหนส่งไปทางไหน
โอเค อย่างนี้แหละ <laughs> อ่ะ โอเค นะ มันไม่มีความพร้อมแบบ perfect หรอกนะคะ มันอยู่ที่ว่าใจเราจะทำหรือว่าเราไม่ทำนะคะ ลองถือนี่ ดังนั้นวันนี้นะคะ ก็อยากให้พวกเรานะคะ ร่วมบุญไปกับครูสิตานะคะ ในตอนเช้านี้นะคะ เดี๋ยวเราตั้งโปรแกรมด้านดีกันนะคะ ครูก็กำลังเดินทางไปที่สิงห์บุรีค่ะนะคะ ไปทำบุญนะคะ ไปทำโรงทานนะคะ แล้วก็ไปทำบุญด้วย ดังนั้นครูเชื่อว่าพวกเราทุกคนก็คงจะรออยู่นะ หลายๆคนนะคะ ใครรออยู่บ้างพิมพ์มาหน่อยนะคะ หน้ากล้องสั่นสะเทือนบ้างไม่เป็นไรนะลูกนะ เพราะว่ารถมันเดินทางอยู่นะคะ ขออนุโมทนาบุญกับทุกคนนะคะ ที่อ่าแชร์เรื่องราวดีๆ แบ่งปันเรื่องราวดีๆ ตั้งแต่เช้านี้นะคะ อ่า ตอนนี้นะคะ ครูอยากบอกเราแบบนี้วันนี้เป็นวันที่ดีมากนะคะ เป็นวันที่หลายๆคนก็รวมตัวกันนะคะ มา นั่งสมาธินะคะ มาปฏิบัติ ธรรมจักรวาลเนาะวันนี้นะคะ รวมถึงไปสร้างบุญสร้างบารมีด้วย รวมถึงคนที่อยู่ทางบ้านครูเชื่อว่าหลายคนก็อยากได้รับโอกาสนี้ วันนี้ถือว่าเราร่วมบุญไปด้วยกันนะคะ อนุโมทนาบุญไปด้วยกันนะคะ ครูแล้วก็ครอบครัวนะคะ ทุกคนคือครอบครัวหมดเลยนะคะ ก็มาร่วมทำบุญนะคะ แบ่งปันให้กับพวกเราทุกคนได้บุญไปด้วยกัน วันนี้มีเงินมากมายนะคะผลสุดท้าย เราเอาไปไม่ได้เลย สักอย่างเดียวสักอย่างเลยนะคะ เอาไปได้อย่างเดียวคือความดี
แต่ตรงเปียก
อืม ดังนั้นความดีจะคุ้มครองเรานะคะตราบ ภพภูมินา ถ้าเราเข้าใจตรงนี้เราก็จะหมั่นทำความดีนะคะไม่ใช่คิดได้ตอนใกล้ตายหลายคนนะคะมาคิดอีกทีมารู้ตัวว่าจะทำความดีอีกทีก็คือป่วยหนักแล้วอยากจะทำมารู้อีกทีคือจะตายแหล่ไม่ตายแหล่แล้วนึกอยากจะทำเกิดอุบัติเหตุจนไม่มีแรงจะไปทำแล้วอ้าวนั่นอยากจะทำนะคะบางทีสายไปแล้วที่จะได้ทำนะคะทำบุญที่ดีที่สุดนะคะคือการทำสม่ำเสมอและการทำบุญที่ครูบอกเรามันไม่ได้ยากเลยคือการเจริญสตินะคะ การเจริญสติก็คือการรู้เท่าทันลมหายใจนะคะถ้าวันนี้เรารู้ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่เราอยู่กับปัจจุบันนั่นก็ได้บุญนะรูปแบบหนึ่งเลยเพราะอะไรหรือเปล่าการเจริญสติเนี้ยเราสามารถเอาไปใช้ในทุก ชั่วโมงนะทุกทุกโมงยามของเรานะแม้แต่เรากำลังจะขาดใจตายนะคะเห็นไหมถ้าเราไม่มีสตินะขาดใจตายไป เกิดไปนึกถึงบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่ดีเราก็กลับไปเป็นวนเวียนแบบนั้นนะคะเออไปนึกถึงเรื่องราวที่ เราทำให้พ่อแม่เสียใจเราทำเรื่องราวไม่ดีสิ่งต่างๆไม่ดีนะคะชีวิตก็เปลี่ยนแปลงไม่ได้นะคะสติก็ไม่มานะคะก็วนเวียนกันไปเราเคยได้ยินเรื่องคนระลึกชาติอยู่แล้วนะคะว่าเป็นอย่างไรนะคะเออเคยเกิด ทำไมต้องวนเวียนกลับมาเกิดซ้ำเพราะว่าจิตสุดท้ายก่อนไปนะคะก็ ไม่ได้ตั้งโปรแกรมนะคะที่ จะมีสติในการตั้งตัวเองว่าเออเราไม่อยากเวียนว่ายตายเกิดแล้วหรือแม้กระทั่งนึกถึงผลบุญมันก็ไม่มี นะคะดังนั้นเนี่ยบุญไม่มีบารมี เกิดยากนะคะอยากสำเร็จทางโลกและทางธรรมการเจริญสตินะคะการนั่งสมาธิไม่เกี่ยงค่ะทำตอนไหนก็ได้ตอนนี้มือหนึ่งกูถือกล้องมือหนึ่งกูถือไมค์นะอีกมือหนึ่งเตรียมที่จะเปิดเพลงให้กับพวกเราทุกคนนะคะกูทำมันทั้งๆที่ครูไม่พร้อมนะคะครูทำมัน ทั้งๆที่ครูก็กลัวในตอนเริ่มต้นนะคะแต่สิ่งหนึ่งที่ครูเป็นคือ ครูไม่เกี่ยงอะค่ะว่าตอนนี้มันคืออะไรมันพร้อมหรือเปล่ามันเป๊ะหรือเปล่าไม่ฮะแต่หัวใจของครูแม่งพร้อมอะนะคะวันนี้ถ้าเราพร้อมจะทำความดีต่อให้ครูเหนื่อยขนาดไหนครูก็จะทำฮะเหมือนที่คุณรู้อะค่ะว่าครูสิตาไม่ต้องออกมา ไลฟ์สดแล้วนะคะตอนนี้ครูไม่จำเป็นที่จะต้องออกมาไลฟ์สดเลยทำไมครูถึงยังต้องทำนะคะเพราะครูวันนี้ครูสบายแต่ตัวครูค่ะแล้วถ้าเกิดครูมองเห็นว่าคนที่เดินตามครูหลายๆคนเขายังไม่ได้สุขสบายอะ มันรู้สึกว่าภารกิจเรายังไม่เสร็จนะคะหลายคนบอกครูว่าครูไม่ต้องทำเหนื่อยขนาดนั้นก็ได้ สำหรับครูไม่ได้รู้สึกเหนื่อยฮะรู้สึกมีความสุขมากกว่านะคะวันนี้สำหรับครอบครัวครูครูเชื่อว่าครูทำเรียบร้อยแล้วนะคะถ้าวันนี้สมมตินะคะครูต้องตายไป ครูไม่เสียใจเลยนะคะในสิ่งที่ครูครูจะมีดวงจิตไหมกลับมา บอกครอบครัวว่าโอ้ขอโทษนะที่แม่ดูแลลูกไม่ดีขอโทษแม่นะที่หนูดูแลแม่ไม่ดีขอโทษพ่อนะที่หนูดูแลพ่อไม่ดีไม่มีเลยนะคะ ครูให้คะแนนตัวครูเต็มทั้งหมดนะคะ ในการดูแลครอบครัวนะคะครูแต่ละคนใครจะประเมินครูยังไงครูไม่ทราบค่ะแต่ครูประเมินตัวเองว่าเต็มแต่เมื่อสักก่อนรู้จักกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดนะคะบอกเลยว่าพร่องมากเลยนะคะถึงขั้นติดลบกันเลยทีเดียวนะคะวันนี้ให้เต็มร้อยนะคะเต็มเต็มเต็มแบบไม่หักเลยนะคะเพราะว่าเราทำหน้าที่ได้อย่างสมบูรณ์แบบแล้วนะคะเราสุดทางแล้วที่ที่เราตั้งเป้าสำหรับครอบครัวว่าเราต้องทำอะไรและครูทำเป้าหมายทะลุทะลวงแล้วนะคะแต่หลายคนอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยมันได้อีกมันต้องทำมากกว่านี้มันต้องอยู่กับครอบครัวแบบว่าคุยเล่นทั้งวันไม่ต้องทำอะไรครูมันไม่ใช่ครูนะคะความสุขของครูคือการที่ทำให้เขาเนี่ยได้คือเราเป็นตัวอย่างที่ดีแล้วอะที่เหลือเขาจะทำหรือเปล่านั่นเขาต้องเป็นคนกำหนดไม่ใช่เราไงนึกออกป่ะเรามีทุกอย่างให้เขาหมดแล้วส่วนเขาจะคิดดีคิดบวกหรือเปล่านั่นตัวเขาอีกอะนะฮะครูบอกลูกครูทั้งลูกสาวและลูกชายครูตลอดเวลาว่าวันนี้ถ้าเกิดว่า ลูกเกิดท้องก่อนแต่งหรือลูกติดเหล้าเมายามา ก็ตายฝังยังก็ยังเลี้ยงอะฮะนะฮะเข้าใจคำนี้ไหมตายก็ฝังถ้ายังอยู่ก็เลี้ยงนะฮะถ้าติดคุกก็เรื่องมึงนะฮะ <laughs> ไม่ไม่คาดหวังกับลูกไม่คาดหวังกับใครฮะเพราะว่า เขาต้องเป็นคนตัดสินชีวิตเขาเอง เครียดนะฮะถ้าเราไปคาดหวังกับเขาว่าลูกฉันจะต้องอย่างนั้นลูกฉันจะต้องอย่างนี้ไม่ฮะหรือพ่อแม่ฉันจะต้องเป็นอย่างนั้นพ่อแม่ฉันจะต้องเป็นอย่างนี้ แม้แต่พ่อครูเองนะฮะเนี่ยก็ขับรถนะฮะเนี่ยอันนี้คือรถของพ่อครูนะคะเป็นรถทัวร์ของพ่อครูนะฮะ อ่าเขารักในการขับรถครูให้เงินเดือนเดือนละหกหมื่น พ่อครูยังขับรถอยู่นี่นี่นินทาพ่อซึ่งซึ่งหน้าเลยนะฮะ <laughs> พ่อครูยังขับรถอยู่ค่ะเพราะมันเป็นความสุขของเขาเราให้เขาเดือนละหกหมื่นเรากะให้เขาอยู่เออมาหาหลานบ้างมาอยู่กับลูกบ้าง นะแต่ความสุขของพ่อครูคือการขับรถอะค่ะ เออความสุขของเขาคือความสุขของเขาดังนั้นเขาสุขที่จะทำอะไรเราสนับสนุนดีกว่าดีกว่าเราไปเอ้ยเราไม่อบอุ่นเลยสถาบันครอบครัวเราไม่ดีไม่อะค่ะทุกคนสร้างความสุขเองได้ถ้าทุกคนเจริญสติค่ะคุณจะรับผิดชอบความสุขของคุณได้และคุณจะไม่ให้ใครเข้ามาเดือดร้อนกับคุณว่าต้องครูไม่เคยเรียกร้องว่าพ่อแม่มากินข้าวพร้อมกันไม่ฮะพ่อมาที่แม่มาที่ก็โอเคแล้วฮะไม่จำเป็นฮะไม่จำเป็นต้องมานั่งกินข้าวพร้อมกันแล้วถึงเรียกว่าสุขฮะถ้าทุกคนรับผิดชอบความสุขตัวเองเป็นสังคมเจริญฮะวันนี้ที่มนุษย์มันมีปัญหากันคือมันเรียกร้องความสุขไง อ่าเธอต้องทำให้ฉันสุขก่อนนะฉันถึงจะสุขถ้าเธอทำแบบนี้ฉันจะสุขถ้าเธอทำแบบนี้ฉันไม่สุขว่ะเออนะฮะดังนั้นวันนี้สติ มีมันก็จะไม่ทำ ไม่ดีกับตัวเองแล้วก็ผู้อื่นนะฮะแต่ถ้าสติไม่มีมันก็ทำร้ายคนไปทั่วมั่วไปหมดนะฮะรวมถึงตัวเราเองด้วย ดังนั้นการนั่งสมาธิกับเรากับครูสิตานะคะหรือจูนพลังกับจักรวาลเนี่ยมันเป็นการเจริญสติของตัวเราเองนะฮะและการเจริญสติจากตัวเรานี่แหละที่จะแผ่ขยายไปช่วยเหลือผู้คนมากมายนะคะวันนี้ครูดีใจที่มีลูกศิษย์มาร่วมนั่งเดี๋ยวเราจะนั่งกันทั้งหมดห้ารอบก่อนถึงสิงห์บุรีนะคะก็ให้พวกเรา เตรียมอนุโมทนาบุญรอแล้วกันนะคะดังนั้นเนี่ยวันนี้เดี๋ยวเรานั่งรอบแรกพร้อมกันนะคะเดี๋ยวอีกสี่รอบครูจะนั่งที่เหลือตามไปนะคะก่อนที่จะไปทำ ทำลงทานนะคะก็เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศให้ดูสำหรับใครที่อยากอนุโมทนาบุญเนาะอ่ะมาเชื่อว่าวันนี้เราจะได้ด้านสติกันเต็มๆแหละนะคะที่ครูแบ่งปันไปมันก็จากประสบการณ์นะคะแล้วก็เชื่อว่าพวกเราจะขอบคุณสติของตัวเองนะคะขอบคุณปัญญาของตัวเองนะคะความเชื่อที่ปราศจากปัญญาเป็นความเชื่อที่อาจจะพาคุณไปผิดพลาดก็ได้นะคะแต่ความเชื่อที่มีปัญญาคุณจะตริตองนะคะคิดใคร่ครวญรู้แล้วว่าทำไมเราจึงควรเชื่อและทำไมเราจึงไม่ควรเชื่อนะคะเชื่อ ใครสักคนหนึ่งคนคนนั้นต้องมีผลลัพธ์นะเชื่อใครสักคนหนึ่งไม่ใช่แค่เห็นเขาไปทำบุญนะแต่ต้องเห็นว่าเขามีชีวิตที่ดีขึ้นจริงๆนะคะ เออดังนั้นวันนี้นะคะเราต้องมีความเชื่อบวกกับปัญญาไปควบคู่กันนะคะจะได้สำเร็จนะคะ ง่ายๆสบายๆอ่ะ ไปพร้อมแล้วนะคะ ถือไอ้ครูแป๊บนึงค่ะ เดี๋ยวเรานั่งสมาธิพร้อมกันนะคะ
ขอบคุณมาก ขอบคุณจากใจ สิ่งที่ยิ่งใหญ่ สิ่งดีที่มีให้กัน เรื่องราวสิ่งดีๆ คือแรงใจไปต่อเติมฝัน คำเดียวเท่านั้น คือคำว่าขอบคุณ ตาอาจมองไม่เห็น แต่รับรู้ด้วยหัวใจ สัมผัส ก็จะรู้ว่ามันจริง บุญทุกสรรพสิ่งจริงในวันนี้ ไม่ว่าวันนี้คุณจะรู้สึกเช่นไร จากวันนี้เราจะยินดีเปลี่ยนชีวิตใหม่ ด้วยความรักและคำขอบคุณจากหัวใจ ขอบคุณทุก รรพสิ่งทั้งหลาย แทน ด้วยคำว่าขอบคุณ ปาฏิหาริย์ที่กล้าแกร่ง ตั้งมั่น ยิ่งใหญ่ ความมุ่งมั่นที่มันแรงกล้า ความศรัทธา จะนำมา ชีวิตใหม่ ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม ฉันรักพื้นดิน ฉันรักสายธาราเพราะฉันศรัทธา ขอบคุณมาก ขอบคุณจากใจ สิ่งที่ยิ่งใหญ่ สิ่งดีที่มีให้กัน เรื่องราวสิ่งดีๆคือแรงใจไปต่อเติมฝัน คำเดียวเท่านั้น คือคำว่าขอบคุณ ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ เกิดจากหัวใจ ที่กล้าแกร่ง ตั้งมั่น ด้วยแรงรักและศรัทธา ยิ่งใหญ่ ความมุ่งมั่นที่มันแรงกล้า ความศรัทธา ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ เกิดจากหัวใจ ที่กล้าแกร่ง ตั้งมั่น ด้วยแรง ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่กล้า ความศรัทธา จะนำมา ชีวิตใหม่ ที่ใหญ่กว่าเดิม ฉันรักพื้นดิน ฉันรักแผ่นฟ้า ฉันรัก สายธาราเพราะฉันศรัทธา ฉันรักจักรวาล
อ่ะ อนุโมทนาบุญกับทุกคนนะคะ บุญใดอันประเสริฐนะคะ จงเกิดกับลูกศิษย์ของครูทุกคนนะคะ คนที่เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ขอสติ สัมปชัญญะด้านดีจงเกิดขึ้นกับลูกๆของครูทุกคนนะคะ เราโชคดีที่สุดที่เราได้เจอกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูด เราโชคดีที่สุดที่เรายังมีลมหายใจอยู่ เราโชคดีที่สุดที่เราได้รู้ผิดชอบชั่วดี เราโชคดีที่สุดที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ค่ะ ด้วยรักและปรารถนาดีจากครูสิตาจนกว่าจะเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ